สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณหมอโพสต์เล่าประสบการณ์ เรียกว่าประเด็นวัคซีนโควิดมักจะเป็นที่ถกเถียงและถูกพูดถึงกันอยู่ในขณะนี้ล่าสุดทางเพจ OR No.9 เรื่องเล่าจากห้องผ่าตัดได้ออกมาเผยหลังจากที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 3 ว่ารีวิว 24 ชั่วโมงหลังได้ฉีดวัคซีนเข็ม 3 แอสตรา 2 เข็มแรกฉีดซิโนแวคเข็มที่ 2 ฉีดไปตอนต้นเดือนเมษายน 3 เดือนถัดมาเห็นมีเจ้าหน้าที่ไปเจาะตรวจภูมิคุ้มกันพบว่าต่ำมากๆหลายคนเห็นประกาศว่าจะมีการฉีดกระตุ้นเข็ม 3 ให้บุคลากรด่านหน้าประกาศตอนเที่ยงตอนบ่ายโมงรีบขึ้นไปฉีดในใจตอนนั้นคืออะไรถ้าฉีดวันนี้อีก4 อาทิตย์ภูมิขึ้นเลยแต่ถ้ารอวัคซีนที่รอคอยกว่าจะมาปลายเดือนกว่าจะได้ฉีดต้นเดือนหน้าฉีดเสร็จกว่าภูมิจะขึ้นอีกนับจากนี้ก็เดือนครึ่งถึง2 เดือนแล้วถ้าไม่มาตามนัดล่ะไม่มีใครรู้อนาคตหรอกเวลามันรอคอยไม่ได้ตัดสินใจ3 วินาทีเดินขึ้นไปฉีดพี่ที่เป็นหมอผ่าตัดด้วยกันอีก2 คนก็เดินตามไปฉีดถามว่ากลัวไหมก็กลัวแต่ตัวเองเป็นหมอผ่าตัดความรู้ไม่เยอะมากก็เลยไม่คิดมากมั้งฮ่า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 ไปถึงไม่ได้ทำอะไรมากเนื่องจากวันแรกระบบไม่เซ็ตไม่ต้องรอคิววันนี้มีการลงทะเบียนและทำทุกอย่างตามปกติมีการ observe หลังฉีดวันแรกง่ายเซ็นชื่ออย่างเดียวใช้เวลาฉีด10 วินาทีฉีดเสร็จไปทำงานต่อตามปกติตรวจ OPD ตอนเย็นอยู่เวรผ่าเคสไปประมาณ4 เคสบวกเคสที่ต้องป้องกันพิเศษกว่าจะเสร็จก็เที่ยงคืนตื่นมา 5:30 ผ่าอีก2 เคสและราววอร์ดต่อไปถึง8 โมงกว่าตอนนี้ครบ24 ชั่วโมงสบายดีไม่มีไข้ปวดแขนนิดหน่อยเผลอลืมตัวฉีดแขนขวาก็ยังผ่าตัดได้ตามปกติเดี๋ยวตรวจภูมิแล้วจะมารีวิวต่อว่าได้ผลแค่ไหนมีเพื่อนร่วมงานที่สนิทฉีดด้วยกันอีก5 คนมีไข้คืนแรก1 คนอีก4 คนสบายดีและก็เช่นเคยการตอบสนองของร่างกายแต่ละคนย่อมแตกต่างกันไปไม่ใช่ไม่อยากได้ mRNA แต่อยู่ในดินแดนเสี่ยงสูงเจอผู้ป่วยทุกวันทั้ง OPD OR Ward ทั้งโรงพยาบาลรัฐที่ทำอยู่และเอกชนที่ไปพาร์ทไทม์ได้อะไรมาก็ต้องคว้าไว้ก่อนส่วนตัวสั่งซื้อเองจากเอกชนเพราะไม่อยากรบกวนใครถึงเวลานั้นเอาของดีของฟรีให้ประชาชนดีกว่า กว่าจะกดจองได้ยากมากอยู่ในดินแดนที่มีคนไข้โรคนี้อยู่ในโรงพยาบาล180 เตียงบวก2 ICU จากจำนวนเตียงทั้งหมด560 เตียงโรงพยาบาลสนาม 2,000 เตียงจังหวัดที่แออัดด้วยประชากรทั้งไทยและต่างด้าวเคสที่ไม่ลดลงเลยทั้งเคสปกติและเคสฉุกเฉินนาทีนี้ไม่มีวัคซีนไหนดีที่สุดแน่นอนจะรู้อีกทีอันไหนที่จริงก็ใช้เวลาอีกหลายปีและที่สำคัญวัคซีนทุกชนิดมีผลข้างเคียงหมดมากน้อยอย่างไรก็แตกต่างกันไปแต่อย่างน้อยมันช่วยลดภาวะแทรกซ้อนลดความรุนแรงของโรคได้โรคนี้ไม่ได้หายไปไหนทำใจไว้ล่วงหน้าเลยยังไงก็ต้องอยู่กับมันไปอีกยาวใครได้เข็ม3แล้วมารีวิวกันบ้างนะครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ